สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับผมซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสปอยเนื้อหาในมังงะหมู่บ้านช่างตีดาบตอนที่ สิบสอง กันนะครับแต่ก่อนที่เข้าเนื้อหากันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ส่วนเนื้อหาในตอนนี้เป็นไงไปตามชมกันได้เลยครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับ โดยก่อนที่ยูอิจิโร่จะสิ้นใจนะก็บอกกับมูอิจิโร่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนดีแค่ไหน พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ช่วยปกป้องเรา ดังนั้นเขาจึงตั้งใจปกป้องมูอิจิโร่ และยูอิจิโร่ก็ขอโทษที่เขานั้นไม่อ่อนโยน และไม่มีโอกาสทำแบบนั้นด้วยซ้ำ ซึ่งคนที่อ่อนโยนกับผู้อื่นได้ก็คงเป็นคนที่ถูกเลือกเช่นกัน ตัดภาพมาที่คุณฮากาเนสกะที่ยังคงรับดาบอยู่ ถึงแม้จะถูกเกียโกะทำให้ตาบอดไปข้างนึงแต่ก็ยังไม่หยุดรับจากนั้นเกโกะก็ถูกมูอิจิโร่โจมตีใส่แบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้เกโกะนั้นประหลาดใจว่าทำไมเขาถึงหนีออกมาจากไหนรกวาลีได้ เพราะคิดว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่นานก็คงตาย เลยไม่ได้สนใจทางนั้น และเกโกะก็สังเกตเห็นรอยปานบนใบหน้าของมูอิจิโร่ ซึ่งเหมือนกับของทันจิโร่เมื่อครั้งที่สู้กับกิวทาโร่และดากิ ตามคำบอกเล่าของมุซัน ซึ่งมูอิจิโร่ก็เหมือนจะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก ทั้งที่การโจมตีของเกโกะน่าจะทำให้ร่างกายของเขาเป็นอัมพาตไปแล้ว แถมยังเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าเก่า จนสามารถทำให้เกโกะนั้นบาดเจ็บได้จากนั้นเกโกะก็ได้ปล่อยนรกอสูรทะเลออกมา จนทำให้บังพังพินาศหมด แต่ถึงอย่างนั้นคุณฮากาเนสกะก็ยังคงรับดาบแบบไม่ละเลิก แต่เกโกะก็เลิกสนใจและพุ่งเป้าไปที่เสาหลักอย่างมูอิจิโร่และบอกว่าครั้งก่อนนะเผลอออมมือไปหน่อย แต่คราวนี้จะบดขยี้และดูดกลืนไม่ให้เหลือซาก คุณคานาโมริจึงมอบดาบที่ตีเสร็จให้กับมูอิจิโร่เขาจึงใช้มันตัดหนวดปลาหมึกยักษ์ที่รัดพวกเขาไว้ และขอบคุณคุณคานาโมริที่อุตส่าห์ตีดาบเพื่อเขาคุณคานาโมริจึงบอกว่าเขาแค่สร้างตามแบบที่ช่างตีดาบคนแรกของมูอิจิโร่เขียนเอาไว้โดยช่างตีดาบคนนั้นมีชื่อว่าเทสึอิโดะซึ่งเขาป่วยตายเพราะเป็นโรคหัวใจ แล้วมูอิจิโร่ก็นึกถึงความหลังเมื่อครั้งที่คุณเทสึอิโดะยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเขานั้นคอยช่วยเหลือและคอยเป็นห่วงเป็นใยมูอิจิโร่เสมอมา จากนั้นมูอิจิโร่ก็ใช้ปานหมอกกระบวนท่าที่ห้าทะเลหมอกโจมตีใส่เกโกะ แต่เกโกะก็หลบได้และบอกว่ามูอิจิโร่นั้นตามการเคลื่อนที่ความเร็วสูงของไหไม่ทันหรอกมูอิจิโร่จึงบอกว่าจะใช่แบบนั้นแน่หรอ มีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปีเลยทำให้ประสาทสัมผัสทื่อสินะ เพราะที่จริงแล้วมูอิจิโร่ฟันไปที่คอของเกียโกะแต่ไม่ถึงกับขาด มูอิจิโร่เลยบอกว่าครั้งต่อไปจะฟันให้ขาดให้ได้ เพราะเขาไม่มีเวลามาเล่นไร้สาระอีกแล้ว ทำให้เกียโกะนั้นรู้สึกโมโหเอามากๆที่ถูกหยามแบบนั้น แต่มูอิจิโร่ก็บอกว่าเขานั้นไม่ได้หยาม แค่พูดความจริงเท่านั้น เพราะถึงยังไงซะเธอก็ต้องถูกเขาบั่นคอแล้วตายในที่สุด เนื่องจากมูอิจิโร่ในตอนนี้สภาพร่างกายพร้อมเต็มที่มาก ซึ่งตัวของมูอิจิโร่ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าพลังนี้มาจากไหน เมื่อได้ฟังอย่างนั้นเกโกะก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ และบอกว่าวิธีพูดหาเรื่องแบบนั้นแหละที่เขาเรียกว่าหยาม ไอเด็กเปรตเป็นแค่เด็กเกิดมาเมื่อสิบกว่าปีก่อนทำไมถึงปากดีขนาดนี้ มูอิจิโร่จึงตอบกลับไปว่าถึงเขาจะเป็นเด็ก แต่อสูรที่อยู่มาร้อยกว่าปีอย่างเกโกะก็ไม่ได้มีอะไรน่านับถือเลยสักนิด ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกทั้งวิธีพูด แถมยังน่าขยะแขยง แต่เกโกะกลับหัวเราะและบอกว่าเป็นการยั่วยุที่กระจอกเหลือเกิน ต่อให้ทำแบบนั้นเธอก็ไม่มีทางสติหลุดไปได้หรอก มุอิจิโร่จึงพูดยั่วต่อไปว่าเพิ่งสังเกตเห็นว่าไหนะเบี้ยวหรือเปล่า ซ้ายขวาไม่สมมาตรเลย ฝีมือคนทำช่างห่วยจัง เมื่อได้ฟังอย่างนั้นถึงกับทำให้เกโกะนั้นโมโหจนสติหลุด เธอจึงใช้มนต์อสูรโลหิตหมื่นมัจฉากลางเวหา ซึ่งเป็นการปล่อยปลาเพชฌฆาตเป็นหมื่นตัวออกจากไหมาโจมตีใส่มูอิจิโร่ มูอิจิโร่จึงใช้ปราณหมอกกระบวนท่าที่หกหมอกแสงจันทร์ตัดพวกปลาทั้งหมดลงได้ในพริบตา แต่เมื่อปลาถูกดาบเพลิงสุริยันฟัน มันจะปล่อยพิษออกมา แถมพิษนี้ยังเป็นพิษสะสม สามารถดูดซึมทางผิวหนังได้ หากใครโดนเข้าไปก็คงจะไม่รอด แต่มูอิจิโร่ก็ใช้ปราณหมอกกระบวนท่าที่สามสะบั้นสายหมอก แกว่งดาบสะบั้นพิษออกไปได้หมดในทีเดียว และพุ่งไปตัดคอเกโกะเกือบสำเร็จ แต่เกโกะก็ลอกคราบและหนีขึ้นไปบนต้นไม้ จากนั้นเกโกะก็ได้เผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของเธอ ซึ่งคนที่ได้เห็นร่างนี้ถ้ารวมกับมูอิจิโร่แล้วก็มีเพียงสามคนเท่านั้น และถ้าเธอเอาจริงขึ้นมาก็ไม่มีใครเอาชีวิตรอดไปได้ แล้วก็บอกให้มูอิจิโร่นั้นหมอบกราบร่างอันสุดยอดที่งดงามที่สุดของเธอซะ แต่มูอิจิโร่กลับทำหน้านิ่งและไม่พูดอะไร ทำให้เกโกะนั้นปี๊ดแตกเพราะถูกมูอิจิโร่ทำท่ากวนประสาทใส่ เนื่องจากมูอิจิโร่นั้นไม่รู้สึกตกใจหรือตื่นเต้นขนาดนั้น เกโกะจึงพุ่งเข้าไปโจมตีมูอิจิโร่โดยพลังของร่างใหม่นี้ทุกสิ่งที่เธอสัมผัสจะกลายเป็นปลาทันที มูอิจิโร่จึงขึ้นไปหลบบนต้นไม้เพราะเหม็นคาวปลา ซึ่งเกโกะก็ได้บรรยายสรรพคุณและความสามารถของร่างใหม่ว่าถึงจะอ่อนแต่ก็ยืดหยุ่นและแข็งแกร่ง แถมเกล็ดที่อยู่ตามตัวก็ทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ และบอกมูอิจิโร่ว่าการโจมตีเมื่อครู่นั้นเธอยังไม่ได้เอาจริงสักนิด มูอิจิโร่จึงพูดจากวนประสาทเกโกะต่อว่าต่อให้โจมตีสุดยอดแค่ไหน แต่ถ้าไม่โดนมันก็ไร้ความหมาย และก็จบตอนนี้ครับ